อ้าวเดี๋ยวนักเรียนอย่าลืมบันทึกผลนะคะว่าผลจากการทดลองเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็นักเรียนก็จะเปลี่ยนตารางนี้ไปเรื่อยๆนะคะก็จะมีขิงแก่มีดอกอัญชันมี ใบเตยนะคะนักเรียน อ้าวเดี๋ยวแต่ละกลุ่ม เดี๋ยวนักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะ แต่ละกลุ่ม เตรียมตัวรายงานผลการทดลองนะคะแต่ละกลุ่ม นักเรียนอย่าลืมนะคะบันทึกผลการทดลองนะคะตัวอย่างตารางกิจกรรมตอนที่สองนะคะมีขิงแก่มีอะไรบ้างนักเรียนตารางก็อย่างนี้นะนักเรียนเขียนไปแล้วก็เปลี่ยนเป็น ขิงแก่ แล้วก็ใช้น้ำใช้เอทานอลนะคะเปรียบเทียบตอนของเหลวที่ได้แล้วก็เมื่อระเหยจนแห้ง มีขิงแก่แล้วก็มีอะไรอีก มีใบเตยนะคะ นักเรียนก็เปลี่ยนเป็นใบเตย นะคะแล้วก็มีอะไรอีก ดอกอัญชันนะคะตามที่เราเลือก มีอีกอันหนึ่งก็คือ ดอกอัญชันนะคะนักเรียนเราทำการทดลองอันไหนเราก็บันทึกลงไปนะคะเอาเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวรายงานผลนะคะนักเรียนทำการทดลองตัวไหนเราก็รายงานตัวนั้นนะ เดี๋ยวเราจะได้ มา แลกเปลี่ยนความรู้กันแต่ละกลุ่มที่ทำการทดลองนะคะ กลุ่มที่หนึ่งใครจะรายงานผล นะคะเอาชุมพลนะเอาตบมือให้เพื่อนเราด้วยนะคะชุมพล กลุ่มที่หนึ่งนักเรียนเรามาดูว่ากลุ่มที่หนึ่ง รายงานผลนะคะว่าเขาทำการทดลองอะไร นะคะ กลุ่มที่หนึ่งทดลองอะไรดอกอัญชันนะ
สวัสดีครับกับผมชื่อเด็กชายจุมพลยานโกมุตอยู่ชั้นม หนึ่งทับหนึ่งเลขที่สิบแปด ดอกอัญชัน ผลที่สังเกตได้เมื่อใช้น้ำของเหลวที่ได้ มีสีน้ำเงินเข้มมีกลิ่นเล็กน้อยเมื่อนำไประเหยแห้ง มีสารสีน้ำเงินเป็นผงจำนวนมาก ผลที่ได้เมื่อใช้เอทานอลของเหลวที่ได้ มีสีน้ำเงิน ที่ที่อ่อนกว่าจากการใช้น้ำ มีกลิ่นเล็กน้อย เมื่อนำไประเหยแห้ง มีสารสีน้ำเงินอ่อนเป็นผงจำนวนมาก
นักเรียนตบมือชุมพลด้วยนะคะกลุ่มนี้เขาทดลองดอกอัญชันนะคะเป็นไงคะดอกอัญชันนั้นนักเรียน ผลจากการทดลองเมื่อกี้นักเรียนเราไปดูว่าดอกอัญชันนะคะ ของเหลวที่ได้เป็นไงคะ ทดสอบกับน้ำ ก็จะเป็นไงคะ ดอกอัญชันเมื่อกี้นักเรียนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าดอกอัญชันที่กลุ่มนี้ทำการทดลอง นะคะ นักเรียนอ่ะบันทึกผลตามไปเลยนะเอาทีละกลุ่มก่อนดอกอัญชันนักเรียนดูเติมลงไปเลยว่าของเหลวที่ได้เป็นสีน้ำเงินนะคะสีน้ำเงินเข้มเลยนะคะสกัดสีได้ดีเมื่อนำไประเหยแห้งก็จะได้สารสีน้ำเงินเป็นผงจำนวนมาก นะคะทดสอบกับน้ำนักเรียนจะเห็นว่าดอกอัญชันนักเรียนเราเอามือไปบี้สีน้ำเงินเป็นไงยังติดมือเรานะคะ นักเรียนนอกจากที่เราทดลองแล้วดอกอัญชันยังสามารถที่จะไปตรวจสอบอะไรได้อีก กรด เบสได้อีกด้วยนะคะนักเรียนเวลาเขาทำน้ำอัญชันสาขาย เขาต้องการให้ออกม่วงแดงนิดๆเขาทำไง บีบมะนาวลงไปนิดหนึ่งนักเรียนก็จะเปลี่ยนสีนะคะเพราะว่าเป็น เป็น indicator ตัวหนึ่งด้วยนะคะ กลุ่มที่หนึ่งนะใช้ดอกอัญชันนะคะ ได้ของเหลวสีน้ำเงินแล้วก็ได้สารสีน้ำเงินเป็นผง นะคะ ต่อไปทดลองกับอะไรกับ กับอะไรเอ่ย เอทานอลเราไปดูตารางเอทานอลนะคะ เอทานอลก็จะได้ของเหลวสีน้ำเงินได้สารสีน้ำเงินเป็นผง นะคะ เอาเสร็จหมดหรือยังเอาเสร็จแล้วเดี๋ยวฟังกลุ่มที่สองนะว่าทำการทดลองอะไรนะคะ เอากลุ่มที่สองได้ตัวแทนยัง เอาถัดไปนักเรียนดูกลุ่มที่สอง นักเรียนเรามาฟังผลดูจากการทดลองนะคะเอาตบมือให้เพื่อนเราด้วยนะคะ กลุ่มนี้ทดลองอะไร
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงรักสวิมลบุญเกิด
ใบเตยนะ
อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่งค่ะ กลุ่มของดิฉันนะคะ ศึกษาเกี่ยวกับใบเตยค่ะ ของเหลวที่ได้มีสีเขียว มีกลิ่นใบเตยเล็กน้อยค่ะ เมื่อนำไประเหยแห้งนะคะ จะได้สาร สีเขียวมีผงเล็กน้อยค่ะ และเมื่อนำไป เมื่อสังเกตเมื่อใช้เอทานอลนะคะ ของเหลวที่ได้ จะมีสีเขียว และมีกลิ่นขมิ้นค่ะ เมื่อนำ
เป็นกลิ่นขมิ้นได้ไง
ไป เอ้ย เป็นกลิ่นใบเตยค่ะ และเมื่อนำไประเหยแห้ง จะได้สารสีเขียว เป็นแล้วก็มีผงค่ะ
มีผงนะผงเขียวๆเอาตบมือให้กลุ่มนี้ด้วยนะคะครูตกใจนึกว่าเอ๊ะ ทดลองใบเตยดีๆทำไมกลิ่นขมิ้นโผล่มาด้วยนะคะ หรือว่าอุปกรณ์อันเดิมล้างไม่สะอาดเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะนักเรียนดูใบเตยกลุ่มนี้ทำการทดลองนะคะว่าใบเตยของเหลวก็จะได้สีเขียวอย่างนี้นะคะนักเรียนกลิ่นหอมมีกลิ่นใบเตยนะคะ แล้วก็ได้สารสีเขียวเป็นผงจำนวนเล็กน้อยนะคะใช้น้ำนะคะนักเรียนนะใบเตยนี่ ไม่ว่าเราจะทำอาหารอะไรนะคะน้ำดื่มนักเรียนเอาใบเตยใส่ลงไปสักสองสามใบต้มก็จะได้กลิ่นหอมต้มถั่วเขียวนักเรียนลองเอาใบเตยใส่ลงไปก็จะได้กลิ่นหอมน่ารับประทานนะคะขนมต่างๆนักเรียนอาจหรือ นักเรียนจะเห็นแท็กซี่ที่กรุงเทพเป็นไง สีเขียวสีเขียวอะไร เขียวเขาเอาใบเตยใส่ไว้ที่ท้ายรถเห็นไหม เพราะว่าพอได้ใบเตยนี่พอได้รับความร้อนเป็นไง มันจะใบ กลิ่นใบเตยจะออกนะคะหอม นะคะ นักเรียนถ้าอยากได้กลิ่นใบเตยใส่ไว้ที่ห้องนอนเราก็จะได้กลิ่นเป็นไงคะหอมแต่อย่าให้เน่านะ พอเน่าแล้วเป็นไง กลายจะหอมกลายเป็นเหม็นนะคะ ก็สามารถที่จะนำไปใช้ปล่อยให้มีกลิ่นหอมได้นะคะ ถัดไปพอสกัดด้วยเอทานอลนะคะนักเรียนดู ก็จะได้ของเหลวสีเขียวมีกลิ่นปนกลิ่นเอทานอล นะคะแล้วก็ได้สารสีเขียวเป็นผงจำนวนมากนักเรียนเอทานอลก็สกัด เอทานอลนี่สกัดใบเตยได้ดีเหมือนกันนะคะได้ สีเขียวนะคะอย่างที่เพื่อนเราทดลองเมื่อกี้นะคะ นักเรียนอ่าน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนักเรียนอาจจะเอาลำไยแห้งมาสกัดก็ได้นะคะ ลำไยแห้งให้สีอะไร สีดำนะคะ ข่าก็ได้มะตูมก็ได้มะตูมให้สีอะไร สีน้ำตาลนะผิวมะกรูดผิวมะนาวได้ทั้งนั้นนะคะ กระชายดำก็ได้นะคะแก่นขนุนก็ได้ดอกกระเจี๊ยบก็ได้นะคะ ดอกกระเจี๊ยบแดงนะคะก็จะ ให้สีแดงนะคะ อ่าต่อไปเหลือกลุ่มไหนที่ทดลองอีก ขิงนะขิงกลุ่มไหน เอากลุ่มที่ สามนะเอาเดี๋ยวรายงานขิงนะคะ เอาตบมือให้เพื่อนเราด้วย เอา ตบสามครั้งพอแล้วพอแล้วนะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงเสาวลักษณ์ใจนบเลขที่ยี่สิบสองค่ะ เออ ขิงแก่นะคะ เมื่อใช้กับน้ำของเหลวที่ได้ มีมีมีสีเหลือง
เออ สีเหลืองเลยล่ะสงสัยขมิ้นติดมาแล้วนะ
มี สีสีเหลืองอ่อนๆค่ะ
สีขาวขุ่นนะจะได้สีขาวขุ่น
ขาวขุ่น แล้วก็มีกลิ่นขมิ้น เอ้ยมีกลิ่นขิงอ่อนๆค่ะ เมื่อระเหยแห้งนะคะ ได้น้ำที่มีสี ขาวขุ่นๆเข้ม แล้วก็มีเศษผงเล็กน้อย
พอระเหยแห้งจะเป็นเหลืองเล็กน้อย
เหลืองเล็กน้อยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีเศษผงค่ะ
กลิ่นผง
แล้วก็มีกลิ่นหอม
นักเรียนตบมือให้เพื่อนเราด้วยนะคะเมื่อกี้รายงานอะไรคะขิงนักเรียนเราไปดู
เมื่อ
ขิงนักเรียนดูตัวอย่างผลการทดลองนะคะว่าขิงแก่นะคะ ของเหลวที่ได้นักเรียนจะเป็นสีขาวขุ่น นะคะพอนำไประเหยแห้งก็จะออก ออกเหลืองเล็กน้อยนะคะออกเหลืองเล็กน้อย ขิงแก่นะคะ จะมีเหลืองเหลืองต่างกับเหลืองของขมิ้นนะ ต่างกันจะเป็นเหลืองเล็กน้อยนะคะสีเหลืองอ่อนนะคะเป็นสีของขิงแก่นะคะของเหลวก็จะเป็นแต่ตอนเป็นของเหลวนักเรียนจะขาวขุ่นนะคะขาวขุ่น อันนี้ก็คือ ขิงแก่ที่ทำการทดลองกับน้ำนะคะนักเรียนขิงนี่ สามารถที่จะต้มนักเรียนต้มน้ำขิงดื่มก็ เป็นยาที่เป็นไงฮะกินแล้วทำให้สดชื่นเหมือนกันนะคะ หั่นเป็นแว่นๆนะคะนักเรียนจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้เขาก็มีน้ำผงขิงขายจำหน่ายอยู่นะคะสกัดด้วยเราไปดูสกัดด้วยเอทานอลนะคะก็จะมีของเหลวสีเหลืองมีกลิ่นขิงปนกลิ่นเอทานอลเล็กน้อยออกเหลืองเหลืองคนละเหลืองนะคะกับขมิ้น นะคะแล้วก็ได้สารที่เป็นสีเหลืองเป็นผงจำนวนมากนะคะ นักเรียนถ้าเรามีเวลามากกว่านี้นักเรียนก็อาจจะทดลองกับอะไรได้อีกตะไคร้หอมก็ได้นะคะ ลำไยแห้งพวกนี้นะคะมะตูมข่า นะคะ เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วเราไปดูสรุปนะคะ สรุป